ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมกวีวุฒิ เต็มภูวภัทรนะครับ เรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่จุฬาเนี่ยแหละครับรหัสเข้าปี สี่สิบห้า นะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการสร้างนวัตกรรมนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวแล้วเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ innovation มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำสิ่งเหล่านี้ ก็เลยวันนี้อยากจะลองนำมาแชร์ดูว่ามีอะไรที่จะพอเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ดูอยู่ในวันนี้นะครับ หลายๆท่านชอบถามเขาว่านวัตกรรมสร้างอย่างไรนะครับ ผมบอกได้เลยครับนวัตกรรมสร้างเริ่มต้นที่คนนะครับ เริ่มต้นที่ตัวเอง แต่ถามว่าทำอย่างไรเดี๋ยวนี้ลองแชร์กันดูนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะเคยได้เห็นในข่าวนะครับ จะมีคำคำหนึ่งซึ่งตอนนี้ในโลกนวัตกรรมมีการพูดถึงเยอะ คำคำนี้เรียกว่าความคิดเชิงออกแบบนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Design Thinking นะครับ Design Thinking เนี่ยมีการพูดถึงในวงการนวัตกรรมเยอะมาก แล้วก็มีการพูดถึงในระดับประเทศนะครับ นายกของสิงคโปร์เคยพูดถึงว่า Design Thinking จะนำมาใช้ในการ transform ประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ถามว่าทำยังไงนะครับ พอมองภาพใหญ่จริงๆเนี่ย อาจจะดูเป็นเรื่องยากนะครับ แต่วันนี้ผมจะชวนกลับมาคิดนะครับว่าจริงๆแล้ว Design Thinking วิธีการทำงานแบบใหม่ๆที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรนะครับ ผมได้มีโอกาสไปเรียนเรื่อง Design Thinking จากมหาวิทยาลัย Stanford นะครับ Stanford Design School ซึ่ง ตอนที่ไปเรียนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวคิดของตัวเองในหลายอย่างนะครับ กลับมาเมืองไทยก็เลยได้มีโอกาสที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในงานประจำที่ทำอยู่ในงาน Innovation นะครับ แต่ตัวอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะขอยกตัวอย่างนะครับว่า ไองาน Innovation ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างงานอดิเรกผมอันหนึ่งให้ให้ลองดูกันนะครับ ผมปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากงานประจำที่ทำด้าน Innovation แล้วเนี่ยก็ทำสื่อเล็กๆอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่าแปดบรรทัดครึ่งนะฮะแปดบรรทัดครึ่งเนี่ยเป็นสื่อเล่าเรื่องธุรกิจนะครับแบบง่ายๆ ซึ่งปัจจุบันก็มีคนฟังอยู่ประมาณวันละประมาณ สองหมื่น กว่าคน สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เวลาที่ไปเล่าเรื่องเหล่านี้ให้หลายๆท่านฟังหลายๆที่หลายๆองค์กรเนี่ย คนมักจะถามว่า ทำยังไงนะครับ เริ่มยังไงนะฮะ ผมก็ต้องบอกว่า เริ่มไม่ยากครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับ ผมต้องถามกันอย่างแรกว่าเวลาเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าพอดแคสต์นะครับคำคำนี้เนี่ยตอนนี้ในคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะรู้จักกันดีว่ามันก็คล้ายๆวิทยุนะครับที่เรา จูนเข้าไปฟังว่ามีอะไรที่เหมาะกับเราบ้าง แต่ถ้าพูดอันเนี้ยสองปีที่แล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ และจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเวลาทำอะไรใหม่ๆมันก็จะเกิดมันก็จะเกิดจากสิ่งนั้นครับคือเรากำลังจะทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้จัก คุณก็จะเจอ สิ่งเหล่านี้ครับว่า คนก็จะถามคุณว่า เฮ้ยจะมีคนฟังหรือเปล่านะครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานเรื่องของใหม่ๆคุณจะรู้ว่าเวลามีคำถามแบบนี้เข้ามาเนี่ยคำตอบอะส่วนใหญ่มันก็คือ ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะมีคนฟังหรือเปล่าเวลาเราทำของใหม่ๆนะ ทำแล้วได้อะไรนะฮะ ตอนนั้นถามว่าทำแล้วเป็นธุรกิจไหมทำไปเพื่ออะไร ไม่แน่ใจนะครับ รู้แค่ว่าอ่านหนังสืออยากจะนำมาเล่าให้คนฟัง ถ้ามีคนฟังก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าทำแล้วได้อะไรในเชิงธุรกิจเป็นยังไง ตอนนั้นยังไม่คิดเลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าทุกวันนี้ สามารถที่จะหาเลี้ยงชีพด้วยสิ่งเหล่านี้ได้ไหมก็พอได้นะครับ เพียงแต่ว่าวันแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดแบบนั้น และคำถามคลาสสิกครับเวลาเราทำอะไรใหม่ๆก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยมีใครเคยทำหรือเปล่านะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยมีใครทำนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อไม่มีใครทำ เราจะตัดสินใจทำสิ่งใหม่อย่างไร เมื่อเราอยู่ในโลกที่มีคำถามเหล่านี้ อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆสักอย่างนะวันนี้ผมจะมาแชร์ว่าไอ้แนวคิดต่างๆในการทำสิ่งใหม่ๆที่เริ่มต้นได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันเริ่มต้นจากอะไรบ้างนะครับ ห้ากล่องเนี้ย เป็นสิ่งที่เวลาเราพูดถึงเรื่องความคิดเชิงออกแบบ ซึ่งปัจจุบันองค์กรในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยใช้เยอะมากเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับแต่วันนี้ไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับว่าห้าอันเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังว่าสามส่วนหลักๆเวลาคุณจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ หลายๆคนจะมีพูดกันว่าคำว่า empathy นะครับคำ empathy เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าเข้าอกเข้าใจนะครับ ก่อนที่ผมจะกลับมาที่เมืองไทยเนี่ย ถามอาจารย์นะครับว่าเวลาเราจะทำของใหม่เนี่ยสำหรับอาจารย์และอะไรสำคัญที่สุด อาจารย์ตอบสิ่งนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษบอกว่า finding the right problem to solve นะหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ก่อนที่คุณจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างนะคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณหาปัญหาที่ถูกต้องในการแก้ก่อน นะครับ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าปัญหานั้นเป็นสิ่งที่คุณอยากจะแก้และมันควรจะแก้นะครับ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าเราควรจะใช้เวลาไปกับการค้นหาปัญหาหรือที่ภาษาที่เป็นภาษาอาจจะสตาร์ทอัพนิดนึงเนี่ยเขาเรียกว่า pain point คุณพยายามจะแก้ความเจ็บปวดอะไรให้กับ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่านะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ อันนี้เวลาเราคิดถึงเรื่องการสร้างนวัตกรรม ผมยกตัวอย่างแปรงสีฟันแล้วกันนะครับ แปรงสีฟันเนี่ยจริงๆเป็นเคสที่ง่ายๆนะครับ ทุกๆคนแปรงฟันนะฮะตอนเช้าตื่นมาแปรงสีฟันหน้าตาเป็นอย่างนี้คำถามในเชิงนวัตกรรมอันหนึ่งที่เวลาเรานึกถึงก็คือว่า อ่ะไหนลองชวนคิดนะครับว่า เอ๊ะถ้าถ้าคุณจะสร้างแปรงสีฟันอีกอันหนึ่งขึ้นมาในโลกใบนี้ของเด็กหน้าตาประมาณนี้ เราจะเริ่มนึกภาพออกแล้วว่า เด็กคนนี้ นิสัยยังไง ทัศนคติเป็นยังไง เขาเป็นเขาเป็นใครนะครับซึ่งพอเราเห็นคนคนนี้ปุ๊บสิ่งถัดไปก็คือว่า แปรงสีฟันมันจะหน้าตาเป็นยังไง แปรงสีฟันเด็กนะครับหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมถามว่าแปรงสีฟันเด็กควรจะเป็นยังไงบ้างไซส์ขนาดมันจะเป็นยังไง เราก็อาจจะคิดว่า ขนาดเล็กนะครับ มี มีเสียงไหมนะฮะ เอออาจจะมีเสียงกระดิ่ง อาจจะมีอะไรอย่างงี้คือเราเริ่มเริ่มถามคุยไปในรายละเอียดเราจะเริ่มนึกว่าอ๋อโอเค คนคนนี้เนี่ย อาจจะต้องการแปรงสีฟันที่แตกต่างจากแปรงสีฟันทั่วไปนะครับมีกลิ่นไหม มีรสชาติไหม อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถถามได้ว่าเราจะคิดถึงอะไรใหม่ๆ แต่มันเริ่มต้นจากว่า คนใช้งานเราเป็นใครนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาเราคิดอะไรจากมุมของตัวเองแบบนี้เนี่ย แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งคนจะชอบพูดถึงก็คือว่าแปรงสีฟันเด็กมันน่าจะอันเล็ก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งปัญหาเรื่องนี้ได้รับการแก้ไปแล้วนะฮะ แปรงสีฟันของเด็กในตลาดปัจจุบันที่ขายได้นะครับ ด้ามจะใหญ่นะครับ ทำไมแปรงสีฟันเด็กถึงด้ามใหญ่หลายท่านก็จะพอนึกออกอ๋อเด็ก จับแปรงสีฟันไม่เหมือนผู้ใหญ่นะ เด็กๆเนี่ยเขาไม่สามารถจะมาหนีบมาคีบแปรงสีฟันได้แบบผู้ใหญ่นะครับกล้ามเนื้อเขาไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาต้องกำมันทั้งอันเนาะเด็กๆจะเป็นอย่างนั้น เวลาที่คุณต้องกำอะไรทั้งอันแบบนั้นเนี่ย มันใหญ่ๆมันจะกำง่ายกว่า ทีนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าผมเล่าเรื่องนี้ทุกคนจะเข้าใจได้ดีนะครับแต่ว่าปัญหาเชิง innovation แบบนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่บริษัททำแปรงสีฟันในยุคนั้นเนี่ยก็ทำผิดพลาดนะฮะเขาทำแปรงสีฟันอันเล็กให้กับเด็กเนี่ย เด็กใช้ไม่ได้นะครับไม่สามารถจับได้ ใช้เวลาหลายเดือนนะฮะ กว่าที่เขาจะค้นพบว่าอ๋อ ปัญหาจริงๆของคนที่เป็น user คนที่เป็นผู้ใช้งานจริงๆเนี่ยคืออะไรครับผู้ใช้งานของสิ่งนี้เขามีนิสัยอย่างไรเขาใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะ สิ่งที่เขาต้องทำเนี่ย จนพบออกมาเป็นนวัตกรรมที่เป็นแปรงสีฟันที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นแบบนี้สำหรับเด็กเนี่ย มีอยู่ไม่กี่อย่างครับนี่คือทัศนี่คือกิจกรรมที่เราควรจะทำเวลาเราจะคิดอะไรใหม่ๆสักอย่างนะนั่นคือการทำความเข้าใจ ผู้ใช้งานของเรานะ กิจกรรมนั้นเนี่ยมีอยู่ สามสี่ อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเราเรียกว่า observe นะฮะ เฝ้าสังเกตนะครับ ตัวอย่างตะกี้นี้เนี่ยสิ่งที่คุณสามารถทำได้เนี่ยกับเด็กคนหนึ่งที่อาจจะยังพูดไม่ชัดเนี่ยคุณคุณต้องไปดูเขานะฮะไม่ใช่ว่าคุณเรียกเขาเข้ามานะฮะคุณควรจะเดินออกไปดูเขาในที่ของเขาอันนี้เขาเรียกว่า observe การสังเกตการนะครับ อันที่สองเรียกว่าสัมภาษณ์นะฮะแน่นอนอันนี้คนชอบทำครับอาจจะดูง่ายนะแต่จริงๆก็ไม่ง่ายการสัมภาษณ์ความรู้สึกสัมภาษณ์ว่าเออปัญหาของเขาคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่เรามักทำกัน อีกอันนึงเขาเรียกว่า immerse นะครับก็คือลองไปเป็นลองไปใช้ชีวิตแบบเขาดูนะครับซึ่งสามอย่างนี้เป็นวิธีการ ง่ายๆนะครับที่จะสามารถที่จะเริ่มต้นในการทำความเข้าใจว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ จะเห็นว่าสามอย่างนี้ ไม่เกิดในตึกนะฮะ ไม่เกิดในที่ห้องประชุมนะครับสามอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่ที่อยู่ใน activity ที่ส่วนอยู่นอกตึกนะครับอยู่ในที่ที่ ผู้ใช้งานอยู่เพราะฉะนั้นความใกล้ชิดกับผู้ใช้งานเวลาเราจะทำของใหม่สักอย่างมีความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นสามอย่างนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า หลายๆที่เนี่ยเวลาคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยชอบนั่งคิดเองนะครับแต่ว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญคือการทำความเข้าใจแล้วก็ออกไปอยู่กับเขานะออกไปอยู่กับผู้ใช้งานของเราอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องหาให้ได้ว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า user นะครับผู้ใช้งานของคุณคุณทำของใหม่เพื่อใครนะฮะ ถ้าคุณยังตอบว่าใครไม่ได้เนี่ยของใหม่ของคุณทำออกมาเสร็จอาจจะไม่มีคนใช้ก็ได้และนี่คือปัญหาหลักของนวัตกรรมในเมืองไทยคือเรามีของเต็มไปหมดที่ทำออกมาแล้วก็ไม่มีใครใช้นะครับ อันนี้คืออย่างแรกที่สำคัญมากๆอย่างที่สองนะครับเวลาเราทำของใหม่เนี่ย ภาษาของภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ideate นะฮะ ideate เนี่ยตรงกล่องสีเหลืองเนี่ย เป็นคำศัพท์ที่ไม่มีในพจนานุกรมนะฮะ แต่ว่าเกิดจากคำสองคำรวมกันนะครับ หลายๆท่านน่าจะพอเดาได้ไอเดียกับ create นะฮะ การสร้างไอเดีย สร้างของใหม่ สร้างสรรค์ไอเดียต่างๆอ่ะเวลาเราพูดเรื่องนี้เราอาจจะลิงก์กับคำว่าที่เราชอบพูดกันนะครับ คิดนอกกรอบ เอ๊ะ เราจะคิดนอกกรอบกันยังไง มันมีวิธีการเรียนนะฮะ คิดนอกกรอบเนี่ยสามารถ train ได้ แต่ผมลองชวนคิดครับว่าคำว่าคิดนอกกรอบคืออะไร หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราทำงานในองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย เราชอบบอกให้คนคิดนอกกรอบนะครับ เอ้ยช่วยไปคิดนอกกรอบหน่อย สิ่งนี้ไม่เคย work เลยนะครับในโลกของความเป็นจริง คนเราไม่สามารถโดนสั่งให้คิดนอกกรอบได้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเราอยากจะคิดอะไรใหม่ ๆ เราเรามาประชุมกันนะครับ เวลาเราเห็นภาพแบบนี้บรรยากาศในการประชุมเนี่ย คุณจะได้ sense ว่า มันน่าคิดอะไรใหม่ ๆ ไม่ค่อยออกนะฮะ เหมือนเราโดนบังคับให้ต้องคิดณ moment ณขณะนั้นๆ การคิดนอกกรอบเนี่ยในเชิงทฤษฎีเนี่ยไม่สามารถบังคับได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากจะถามก็คือว่าเฮ้ปกติแล้วเนี่ยเราคิดอะไรใหม่ ๆ ออกตอนไหนนะครับ ให้ลองนึกภาพดูเวลาผมถามพี่ๆในองค์กรต่างๆ นานาเนี่ยหรือแม้แต่น้องๆในมหาวิทยาลัยถามว่าคิดไอเดียใหม่ๆออกตอนไหนนะครับเขาก็จะตอบว่าอาบน้ำนะฮะไม่รู้ทำไมคนไทยคิดไอเดียใหม่ๆออกตอนอาบน้ำนะอาบน้ำหรือว่าตอนวิ่งนะครับ ออกกำลังกาย ตอนคุยกับเพื่อน กินข้าวกลางวันกับเพื่อนนะครับ เดินเดินอยู่ก็คิดออก ขับรถก็คิดออกนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าเราคิดอะไรใหม่ ๆ ออก ตลอดเวลาเลยนะฮะ ยกเว้นตอนเรามานั่งประชุมกันนะครับหลายๆครั้ง คือเราอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วในสภาพของการทำงานเนี่ยหลายๆครั้งเราอยู่ในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรม เราพยายามจะ force creativity เราพยายามจะบังคับให้บางสิ่งเกิดขึ้นณ moment ที่เราต้องการ ซึ่งการคิดนอกกรอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ การคิดนอกกรอบเนี่ยคุณอยากได้คอนเทนต์เนื้อหาใหม่ๆเนี่ยคุณต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าบริบท และอันนี้คือหน้าที่ผู้นำในยุคนี้คือ คุณต้องเป็นคนที่สร้างบริบทใหม่ ๆ ได้ ผมยกตัวอย่างทำไมองค์กรเทคโนโลยีต่างประเทศเนี่ยเวลาเราเข้าไปในออฟฟิศเขาเนี่ยเขาจะต้องมีมุมอาหารนะฮะทำไมเขาต้องมีมุมอาหารที่ไม่ได้ตั้งเป็นมุมอาหารเอาไว้ในแผนกนะฮะแต่เขาจะตั้งมุมอาหารเอาไว้เป็นส่วนกลางคำถามคือทำไมนะฮะคำตอบเนี่ยก็คือว่าเขาอยากให้คนจากต่างแผนกเนี่ยมาเจอกันนะครับเพราะเขาเชื่อว่าเมื่อคนต่างแผนกมาเจอกัน มันจะเกิดไอเดียใหม่ ๆ เสมอนะครับแล้วที่น่าสนใจคือทำไมเขาถึงต้องเอากระดาษเล็กๆ อย่าง Post-it Note เนี่ยไปวางไว้ตรงข้างๆ ชามอาหารด้วย ก็เพราะว่าเขารู้ว่ามนุษย์เราเวลามีไอเดียใหม่ๆปุ๊บมันจะลืมทันทีนะเขาก็เลยเอากระดาษไปไว้เผื่อมีไอเดียใหม่ๆคุยกันจดแล้วก็เอากลับมาใช้ทำงาน อันนี้คือหน้าที่ของ leader ผู้นำในอนาคตละว่า คุณจะสามารถสร้างบริบทยังไงในองค์กร ให้ไอเดียที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสามารถนำมาใช้งานต่อได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างอันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราชอบไปบังคับมันนะบังคับให้คนคิดนอกกรอบ แต่จริง ๆ แล้วเราต้องเริ่มเปลี่ยนจากความสามารถของตัวเองนะครับ ก็คือว่าทำยังไงให้คนรอบข้างเราสามารถที่จะคิดนอกกรอบได้ มันมีคำคำหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่า ผู้นำยุคนี้ที่จะสร้างของใหม่ๆได้เนี่ยต้องทำตัวเป็นอากาศที่ดีนะ อากาศที่ดีในองค์กรคุณจะนึกภาพออกนะครับ ถ้าคุณเป็นออกซิเจนนะ คุณอาจจะเคยเห็นภาพว่าห้องประชุมที่มันเงียบสนิทเลยนะครับมีผู้นำอยู่คนหนึ่งอยู่บนหัวโต๊ะแล้วเงียบนะ แต่ที่น่าสนใจคือตอนก่อนที่ผู้นำคนนั้นเข้ามาหัวหน้าคนนั้นเข้ามาเนี่ยห้องมันมีการพูดคุยกันที่สนุกมากนะครับแต่พอหัวหน้าเดินเข้ามาปุ๊บเงียบสนิททั้งห้อง แสดงว่าหัวหน้านี่อาจจะเป็นอากาศที่ไม่ดีละ หายใจไม่ค่อยออกนะเวลาอยู่มีคนอยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นทุกวันนะครับที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเราเป็นอากาศที่ดีเนี่ย มันก็สดชื่นคนก็พร้อมที่จะออกไอเดีย มาได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นอากาศที่ไม่ดี มีคนเคยพูดไว้เลยนะฮะว่ายากมากครับที่คุณจะมีคนที่เก่งคิดนอกกรอบสุดๆนะครับแต่ว่าคุณสามารถคุณไม่สามารถจะไประดมสมองกันได้ในห้องน้ำนะซึ่งเราจะรู้ว่า มันมีกลิ่นที่ไม่ดีคล้ายๆกันครับ ถ้าเราเป็นหัวหน้าที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนอยู่กับเราแล้วเขาคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราเหมือนเป็นอากาศที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เวลาคุยกับองค์กรคุยกับผู้นำเนี่ยต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าฉันเป็นอากาศที่ดีของทีมฉันหรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเทรนได้นะครับแต่ว่าเราต้องกลับมาที่ตัวเองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คน รอบข้างเราเขา trust เราเชื่อใจเราว่าเราเนี่ยจะไม่ไปตัดสินไอเดียคนอื่นเร็วเกินไป จริงๆเทคนิคที่ง่ายมากๆอันหนึ่งนะครับซึ่งใช้กันทั่วโลกนะครับคนคนนี้เนี่ยชื่อว่าเลนัสพอลลิงนะครับเลนัสพอลลิงเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ ได้รางวัล Nobel Prize สองครั้งนะครับในชีวิตของเขา เขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้ไอเดียที่ดี คุณต้องได้ไอเดียเยอะนะ แค่นี้เองนะครับ คุณอยากได้ไอเดียที่ดีอันหนึ่งคุณต้องมีไอเดียเยอะคำถามที่สำคัญคือคุณมีไอเดียเยอะหรือเปล่าคุณได้ปล่อยให้ไอเดียเนี่ยมันมีปริมาณที่เยอะพอหรือเปล่าหลายๆครั้งเนี่ยเราชอบนึกถึงคุณภาพเร็วจนเกินไป แต่หลายๆครั้งถ้าพูดถึงเรื่องนวัตกรรมเนี่ยมันมีปริมาณด้วยที่มีความสำคัญนะเราต้องการ เขาเรียกว่า จำนวนไอเดียใหม่ๆเยอะก่อนที่เราจะได้ไอเดียที่ดีเราต้องมีไอเดียเยอะก่อนนะครับอันนี้ผมให้หลักการนี้ไว้เพราะว่าใช้กันทั่วโลกนะครับลองนำไปใช้ได้ ถ้าให้นึกภาพว่าคิดนอกกรอบไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นหน้าตาเป็นยังไงอยากจะ พยายามเปรียบเทียบเคียงกับต้นไม้นะครับ เขามีคำพูดว่า you cannot ask for innovation you need to allow it หมายความว่าคุณถามหานวัตกรรมไม่ได้นะคุณต้องอนุญาตให้มันเกิดครับ อนุญาตคืออะไรนึกภาพเหมือนกับคุณปลูกต้นไม้นะครับ ไอเดียเขาบอกว่าไอเดียดีๆเนี่ยมันเหมือนต้นไม้นะครับไอเดียช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเหมือนต้นไม้คือต้นไม้มันอ่อนแอมากนะครับต้นไม้ตอนที่ยังเป็นต้นกล้าเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะฮะอ่อนแอมากเป่าก็ตายแล้วนะครับ ไอเดียใหม่ๆเป็นแบบนั้นครับบางทีตอนแรกฟังแล้วเหมือนจะยังไม่ค่อย work นะครับหน้าที่ของคุณในฐานะผู้นำก็คือว่า เราจะทำยังไงให้ไอเดียนั้นมันได้รับโอกาสที่จะเติบโตมาเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สร้างร่มเงาได้ คุณทำได้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะคุณไม่สามารถที่จะไปสั่งมันไปว่ามันไปดึงมันได้มันตายนะครับต้นไม้เล็กๆนี่บอบบางมากหน้าที่คุณคือรดน้ำใส่ปุ๋ย แล้วก็ให้มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี แล้วก็เฝ้ารอครับ สิ่งนี้ เหมือนกับไอเดียใหม่ๆครับ แล้วเมื่อต้นไม้มันเติบโตเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากมายแล้วนะครับ อาจจะออกไปเกินขอบเขตที่คุณต้องการเนี่ย เมื่อต้นไม้มันโต มันไปเกี่ยวสายไฟนะครับ มันเริ่มทำเกิดสร้างความอันตรายแล้ว คุณตัดมันได้นะ แต่คุณตัดมันแล้วมันไม่ตายนะครับ คุณตัดแล้วมันโตต่อ นั่นคือการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรในการคิดหาไอเดียใหม่ๆนะครับ อย่าฆ่าไอเดียเร็วเกินไปนะครับ การคิดนอกกรอบเนี่ย เวลาเราได้ความคิดนอกกรอบมาอันหนึ่งเนี่ย เราต้องกลับมาดูตัวเองว่า เอ้เราเป็นคนที่ทำให้ความคิดนอกกรอบนั้นเนี่ย มันอยู่ได้ เติบโตได้หรือเปล่านะ ความคิดนอกกรอบตอนแรก ถ้ามันนอกกรอบจริงๆ ตอนแรกมันจะดูเหมือน อาจจะดูไร้สาระ อาจจะดูเหมือนไม่มีประโยชน์ แต่นั่นแหละครับคือ moment ขณะที่สำคัญของผู้นำนะครับ ว่าคุณจะทำยังไงกับ สิ่งเหล่านั้นนะครับ แล้วเพราะไอเดียดีๆเนี่ยเหมือนต้นไม้ ตอนแรกก็จะเล็กๆ พอเติบโตไปแล้วมันก็จะแข็งแรงครับ เราต้องดูแลไอเดียเหล่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ก็คือว่า เราคิดนอกกรอบเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากว่าเราพยายามที่จะคิดนอกกรอบ แต่มันเกิดจากว่าเราสร้างสภาพแวดล้อมให้คนได้คิดกล้าคิดหรือเปล่านะครับ แต่การสร้างนวัตกรรมแบบ Design Thinking เนี่ยซึ่งใช้กันอยู่ทั่วโลกเนี่ยปัจจุบันเขาไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ จะเห็นว่า ทำเข้าใจลูกค้ารู้จักแล้วว่าลูกค้าคือใคร รู้จักแล้วว่าผู้ใช้งานคือใคร คิดนอกกรอบแล้วเนี่ย โลกก็ยังไม่มีอะไรใหม่เลยนะฮะมีแค่ความคิดความคิดไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนคือการลงมือทำอะไรสักอย่าง การทดลองอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้น part ที่สำคัญมากๆ อีกส่วนหนึ่งซึ่งผมว่าประเทศไทยเราเนี่ย สามารถพัฒนาสิ่งนี้ได้เยอะมากนะครับ ก็คือการทดลองอะไรใหม่ๆนะครับคิดอย่างเดียวไม่พอนะครับตะกี้คิดแล้วนอกกรอบแล้วต้องกล้าทำนะครับ make ideas tangible แล้วก็ดูซิว่ามัน work หรือเปล่า การทดลองมีความสำคัญมากนะครับ ในโลกนวัตกรรมเนี่ยหลายๆคนก็จะพูดถึงการทำเว็บไซต์นะฮะเฮ้ยเราเราจะอยากทำเว็บอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ย มันหน้าตาเป็นไง อันนี้คือเว็บไซต์ของ amazon ดอท คอม นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเข้าไปเล่นอยู่บ้างนะครับ วันนี้เป็นแบบนี้ แต่ในวันแรกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะไม่สวยเลยนะครับทำเร็วๆ ไม่ต้องเสียเวลากับมันเยอะทำเพื่อทดสอบสมมติฐานบางอย่างว่าคนจะซื้อของออนไลน์กันจริงหรือเปล่า อันนี้คือเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับเป็นอีคอมเมิร์ซในยุคแรก ๆ ไม่ต้องทำให้สวยครับ แต่ทำเพื่อทดลองสมมติฐานว่าคนจะยอมแลกเงินกับของ โดยที่ไม่เจอหน้ากันจริงหรือเปล่า เมื่อเขาทำสิ่งนี้เสร็จปุ๊บเขาก็พบว่ามีคนโอนเงินมาจริงๆ สิ่งที่เขาทำก็คือหลังบ้านไม่มีอะไรเลยนะครับ หลังบ้านเขาก็วิ่งไปซื้อหนังสือมาใส่ซองจดหมายส่งให้ลูกค้านะครับ ไม่มีระบบใดๆทั้งสิ้น แต่อย่างน้อยสิ่งนี้ได้รับการ test ทดสอบว่า เออ มีคนโอนเงินเข้ามาจริงๆ ทั้งที่ยังไม่เห็นของ นี่คือ pain แรก ๆ ของการทำอีคอมเมิร์ซการซื้อขายของออนไลน์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ยังไม่ต้องสวยครับ ทดลองอะไรง่าย ๆ ก่อน แต่ขอให้ได้ทำทำเพื่อทดสอบสมมติฐานบางอย่างนะครับ อันนี้คือการทำทำแอปทำเว็บนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนจะพูดถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะเวลาทำของใหม่นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่พวกซอฟต์แวร์นะครับ จริง ๆ แล้วเทคนิควิธีการคิดแบบนี้มันเอาไปใช้ในการทำพวกอุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ คุณจะต้องคิดแล้วว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยทำยังไงที่ลูกค้าจะชอบถูกไหม หลายๆครั้งเราจะไปคิดถึงวิธีการทำทำยังไงให้ราคามันต่ำทำยังไงให้รายการผลิตเราดีนู่นนี่นั่นแต่ว่าโลกยุคนี้เราสนใจก่อนว่าลูกค้าต้องการมันจริงหรือเปล่าเราสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือทำของที่ลูกค้าไม่ต้องการนะครับเพราะมันเสียเวลาแล้วก็เสียเงิน คุณก็ต้องเริ่มหาเทคโนโลยีแล้วว่าเทคโนโลยีอะไรนะครับที่สามารถที่จะ ทำให้คุณทำของได้เร็วนะฮะแล้วก็ราคาถูกเพื่อทดสอบสมมติฐานทดสอบว่าลูกค้าชอบหรือเปล่าเทคโนโลยีตัวหนึ่งซึ่ง ก็คือ ทรี ดี Printing นะครับ ทรี ดี Printing นี่เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำสิ่งเรียกว่า prototype หรือต้นแบบได้ดีมากนะฮะเมื่อก่อน ทรี ดี Printing เครื่องหนึ่งราคาหนึ่งล้านบาทตอนนี้ ทรี ดี Printing ราคา หนึ่งหมื่น บาท นั่นหมายความว่าต้นทุนของการล้มเหลวหนึ่งครั้งมันถูกมากนะครับการที่คุณจะปริ้นอะไรสักอย่างออกมาเนี่ยมันถูกมากละมันราคาถูกลงเยอะมาก เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็สามารถที่จะสร้างความได้เปรียบในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาทำให้คุณสามารถเข้าใจลูกค้าทำของได้เร็วเพื่อทดสอบสมมติฐานเนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการแข่งขันขององค์กรหรือประเทศในยุคนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การหยิบจับเทคโนโลยีก็มีความสำคัญเพื่อจะเอามาทดสอบสร้างต้นแบบต่างๆเอาไว้ทดลองนะครับเพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ก็ทำได้ ฮาร์ดแวร์ก็ทำได้นะครับแต่สิ่งสำคัญอันนึงที่ผมอยากจะแชร์ก็คือว่า มี concept หนึ่งนะครับซึ่งผมว่าเมืองไทยเริ่มที่จะมีละเราเรียกว่า Sandbox นะ Sandbox เนี่ยเหมือนเป็นสนามทรายของเด็กๆเนาะ Sandbox เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมี concept Sandbox เอาไว้ใช้กับการทดลองนโยบายของประเทศนะ เมืองไทยเนี่ย ที่ชัดเจนอันนึงในอุตสาหกรรมการเงินนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า Sandbox เวลาจะธนาคารจะทำของใหม่ต้องไปเข้า Sandbox ก่อน Sandbox เนี่ยล้มเหลวได้นะครับเพราะว่าทำแล้วจะถูกจำกัดวงแคบนะฮะ คือการทำอะไรใหม่ๆเนี่ยที่สำคัญคือต้องจำกัดความเสียหายให้ได้ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วหมายความว่าอะไรครับ ปัจจุบันเรามี Sandbox เรื่องของการเงินก็จะเห็นว่าธนาคารในประเทศไทยเนี่ย มีเทคโนโลยีต่างๆออกมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code ต่างๆเองถ้าคุณไปดูต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างก้าวหน้าไปไกลเทียบกับต่างประเทศ Sandbox ทำให้คนกล้าที่จะทำของใหม่นะครับแล้วก็ล้มเหลวได้ในสเกลที่มันเล็กนะฮะ คำถามที่สำคัญก็คือว่าเมืองไทยมี Sandbox พอหรือเปล่านะมีจำนวนน้อยไปหรือเปล่าวันนี้เรามีหนึ่งอันสองอัน แล้วสมมุติว่าถ้าเรามี Sandbox ทางด้านการศึกษา เรามี Sandbox ทางด้าน สุขภาพนะเรามี Sandbox อีกหลายๆที่เพื่อจะทดลองของใหม่ๆอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะจำกัดวงถ้ามันเสียหายได้เนี่ย ตอนนี้เรามี สอง สาม Sandbox อนาคตถ้าเรามีสองร้อย Sandbox จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คือคำถามนะครับเพราะว่าวิธีการทำของใหม่เนี่ยจะต้องมีการทดลองแล้วก็ล้มเหลวเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาแล้วก็ปรับปรุงเรียนรู้นะ Sandbox ก็เป็น concept หนึ่งนะครับของการทดลองนโยบายใหม่ๆย้อนกลับมาครับเราพูดกันเรื่องความคิดเชิงออกแบบ Design Thinking เริ่มต้นจากอะไรครับเริ่มต้นจาก เข้าใจว่า user คุณคือใคร เข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำทำไปเพื่อใครนะครับ เข้าใจปัญหา ถัดไปก็คือการคิดนอกกรอบนะครับ คุณเป็นผู้นำที่สามารถที่จะทำให้ไอเดียมันมีคุณมีจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็คนทำงานเนี่ยรู้สึกว่าได้คิดอะไรใหม่ๆ ออกจากกรอบของตัวเองได้ อันถัดไปก็คือการลงมือทำนะครับทำยังไงให้เราทดลองแล้วมันล้มเหลวเจ็บไม่หนัก แล้วมันสามารถที่จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับผู้ใช้งานของเรา เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำซ้ำนะฮะ เราได้ feedback มาแล้ว เรารู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าประชาพิจารณ์นะครับ เวลาเรามีของใหม่ๆออกมา เราก็จะมาถามว่า เอ้ย อันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ แต่อนาคตเนี่ยการทดลองของใหม่ๆออกมาโดยที่ไม่ถามแต่ทำออกมาใช้เลย ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น sandbox นะครับ อันนี้ก็แชร์ว่าสิ่งเหล่านี้มีการทำแล้วก็ทดลองกันอยู่ และเมืองไทยก็มีอยู่นะครับในหลายๆ industry ย้อนกลับมาก็คือว่า สามอย่างนะครับที่อยากจะฝากไว้เป็นสามทักษะนะครับที่เราทุกคนควรจะเริ่มฝึกฝนนะครับ อย่างแรกก็คือการถามคำถามนะครับ เราพูดคุยเน้นการพูดคุยกับผู้ใช้งานนะครับ พูดคุยบ่อยๆ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ เวลาเราสงสัยว่าเราทำอะไรให้ใคร เราเดินไปคุยกับเขา อันนี้คืออย่างแรกนะ อย่างที่สองคิดนอกกรอบครับ เราสามารถที่จะคิดนอกกรอบได้นะครับ คิดไปไกลๆ อันที่สามคือลงมือทำ test ฮะทำคิดอย่างเดียวไม่พอครับ จุดยุคนี้เนี่ยต้องลงมือทำด้วย ถ้าทำแล้วล้มเหลวเล็กๆ สามารถเอามาปรับได้ นี่คือสามพฤติกรรมแห่งอนาคตเลยนะครับ ที่เราต้องทำทั้งสามอย่างควบคู่กันไป สิ่งสุดท้ายที่จะฝากไว้ก็คือในเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เราบอกครับ มันมีนโยบายต่างๆ ซึ่งเราพยายามจะทำออกมาเพื่อพัฒนาประเทศเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราทำอะไรใหม่ๆ มีคนถามเราเสมอนะครับว่ามีใครเคยทำสิ่งนี้หรือยังนะครับ ถ้าอันนี้คือคำถามแรกที่เราถามเวลามีคนมาบอกเราว่าจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเราพร้อมและเราอยากที่จะเป็นผู้ตามนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นคำถามอีกแบบหนึ่งเราควรจะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่มีคนทำเราจะลองทำดูหรือเปล่า ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของนวัตกรรมซึ่งมีเครื่องมือมากมายนะครับที่เราสามารถให้เราลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะล้มเหลวกับมันได้นะครับแต่ล้มเหลวเราไม่เจ็บหนักมากเอากลับมาทดลองทำใหม่นะครับคอนเซปต์ของ Sandbox เนี่ยเชื่อว่าถ้ามีการใช้กันมากขึ้นในเมืองไทยนะครับก็สามารถจะออกนโยบายต่างๆ ซึ่งมีประโยชน์กับประชาชน แล้วก็เชื่อว่านวัตกรรมในเมืองไทยก็จะสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับครับงานปิยมหาราชานุสรณ์ปีนี้นะครับอยากจะขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับเข้ามาร่วมกันบริจาคเงินคนละหนึ่งร้อยสี่บาทหรือมากกว่าตามกำลังศรัทธาครับเพื่อสนับสนุนงานนวัตกรรมของจุฬาเพื่อสังคมกันครับ